แม่เพ็ญนอนรอหรือว่าเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดค่ะ คุณลุงก็ไปเจอแม่เพ็ญที่ชายหาดแล้วก็ ไปนั่งอยู่ด้วยกันพักหนึ่ง แล้วเราก็จะเดินมาทานอาหาร ก่อนที่แกจะเริ่มไป ไปไปงานต่อคืองาน สัมมนานะคะ หรือว่าไปเรียนหรือว่าไปสัมมนา แกก็จะไปต่อ เรากำลังจะเดินไปทานอาหารกัน และแกก็จะไปที่สัมมนาจากนั้นแม่เพ็ญยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำอะไร ไปทานอาหารด้วยกันต่อค่ะ ที่เดินนี้ก็เดินตามหาร้านพิซซ่า ร้านอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าคุณลุง จะทานพิซซ่าค่ะวันนี้ อาหารพวกนี้ก็ไม่เอา <laughs> เต็มเลยเยอะแยะ แต่เวลาแกอยากนี่แกอยากเหมือนคนท้องเลยค่ะ พูดไปแล้วก็เหมือนคนท้องค่ะเพราะว่าแกท้องอยู่ตลอดเวลา อันนี้พูดเล่นค่ะไม่เพ่นก็ท้อง <laughs> เจอเลยค่ะร้านพิซซ่านำหน้าเลย ขึ้นมาชั้นบนค่ะ ฮะ ได้ที่นั่งค่ะร้านพิซซ่าค่ะ เออร้านพิซซ่าดูโอเคค่ะใช้ได้ ด้านบนค่ะชั้นสอง กำลังจะสั่งอาหารค่ะ อย่างน้อยก็พิซซ่าค่ะเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านพิซซ่าของชาวอิตาลีโดยตรงค่ะ มาแล้วค่ะพิซซ่าค่ะ แต่ก่อนที่จะกินพิซซ่า <laughs> แกกินขนมปัง ทาเนย เนยของที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ ไอ้เนี่ยที่เขาทำ เป็นเนยเป็นเครื่องเอ่อเป็นเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ healthy ค่ะ healthy <laughs> ดูแกร้อน <laughs> ทาไปด้วยร้องซีดซีดไปด้วยเพราะมันร้อนนะคะ ออกมาใหม่ๆเลย น่าทานไหมคะมาทานด้วยกันค่ะ แม่เพ็ญไม่ได้เอ่อสั่งเองเพราะว่า คนเดียวมันเยอะไป แกสั่งแล้วก็กินกับแกไปด้วยค่ะ ทานด้วยกันค่ะ
No.
เสร็จเลยค่ะ สายเปย์ ก็เปย์ตามปกติค่ะ แม่เพ็ญกินอิ่มแล้ว เสร็จแค่นั้นเองค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย ใครมาไม่ทันแมงวันกินหมด ไม่ใช่แมงวันกินหมดค่ะ แม่เพ็ญกินหมด <laughs> ไปค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ แม่เพ็ญบอกว่ากระเป๋าแม่เพ็ญนะมันถุง แม่เพ็ญบอกว่ากระเป๋าแม่เพ็ญนะมันหนักค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหนักอะไรกันนักกันหนา มันก็มีโทรศัพท์มีแบตมี เป๋าตังค์นั่นเนี่ยค่ะ แม่เพ็ญบอกว่ามันหนักก็เลยอาสาพายให้ค่ะ เจนทิลแมน สุภาพบุรุษค่ะ เรากินเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปพักโรงแรมก่อนที่แกจะเริ่มทำงานค่ะ ทีนี้ทำงาน ก็ประมาณ ก็หลายชั่วโมงอยู่ค่ะ เดี๋ยวแกจะทำงานต่อจนถึงนู่นน่ะ ทุ่ม ทุ่มหนึ่งอะค่ะ ก็จะเจอกันทีหนึ่ง ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วก็จะกลับไปที่พักก่อนค่ะ ไปพักผ่อนค่ะ